มีความเปรี้ยวของมะนาวตัดรสอยู่
อืม อ่าแล้วก็ความเผ็ดด้วยใด
อืม อือหือ เฮ้ย
ๆ อ่า ให้ดูเนื้ออีกทีค่ะ
นี่
ยั่ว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 
ดูเนื้อชัดๆ ยั่วๆกันไป
อือหือ
นะดาวยั่วอยู่แล้ว
ใครคะ
อืม ข้าพเจ้านี่แหละ มา
คุณพูดถึงใครคะ
ลุยฮะ
ดาวยั่วนะคะ ไม่ค่อยติดกระดุมนะคะแม่คะกะปิปลาร้าผสมกัน
อืม
ใครไม่เคยลองอยากให้ลอง มันอร่อยมาก
อืม
มันสมควรที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ
นี่ฮะ อือหือ
เราล้างมือเรียบร้อยนะคะ
ไปเบอร์ครับมาครับ ลุยครับ
โอ้โห
อืม
เออ ฟาดหน้าเห็นเห็น
ผมลอง ถ้ามาขอให้ลอง
อันนี้คือใบเนี่ย อันนี้มันจะหอมอ่ะ ไอใบนี้คือใบอะไรนะ
ใบผักชีฝรั่ง
เออเออ
อือหือหรือภาษาไทยบ้านๆแล้วผักชีใบเลื่อย
อ๋อจ้ะ
อือหือลุยฮะ
มันดูเหมือนแห้งๆนะ แต่เหมือนน้ำปลาร้ามันเข้าไปอยู่ในเส้นขนมจีนได้กัดเลยเหรอคะ
อืม ใช้มือเลยจะกัดเลยฮะ น้ำจิ้มราดแบบนี้ แจ่วเขาอร่อยมากนะ เห็นสีจืดๆเนี่ยรสชาตินี่เจ็บมาก จืดแต่เจ็บนะฮะอันนี้ ลุยฮะ โอ้โห โคตรฉ่ำนะอืม
ฉ่ำนุ่ม นุ่มเลย
ไปไหนจ๊ะ
กินข้าว นี่เพิ่งเลิกเรียนแล้วก็เลยต้องให้มากินข้าว
ที่ไหน โอ้ โห เต็มที่เต็มที่ไปมึงแต่งตัวไปโรงเรียนเหรอทุย
เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสเต็กสตำนะคะ
ใช่ฮะ นี่ ตำเวียงจันทร์นะบอกแต่คล้ายๆตำหลวงพระบางชื่อตำเวียงจันทร์อันนี้
แต่มันเป็นกะปิกับปลาร้าผสมกัน
กับปลาร้า สังเกตดูว่าเวลาถ้าเป็นตำแบบทางลาวอ่ะเขาจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เนาะนี
อืม
่
ซึ่งมันอร่อยว่าดีชอบ
อร่อยมีทั้งกะปิทั้งปลาร้ามันโดนมากมาฮะ ลุยครับ
อืมเราได้ยินเสียงความกรุบของเส้นนะคะเสียงความกรุบนี้
กรุบมาก มีความนัวมีความหวานนิดและมีความเปรี้ยวที่ลงตัวมากอือ เด็ดจริง
พอดีก็กลืนน้ำลายอีกแล้ว
อืม อืม
และอันนี้คือยำขนมจีนใส่กุ้ง
กับไหลบัวครับ
หมูยอแล้วก็ไหลบัวด้วย
ใช่ครับ ดูดูเส้น
และแน่นอนนะคะ ของเราก็ต้องปลาร้าแน่นอนนะจ๊ะ
ไม่พลาดครับปลาร้านัวๆมาลุยฮะ โอ้
เลิศเลย
อร่อยมาก หอมเลย
แต่อันนี้เป็นเมนูพิเศษของเขานะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีถึงเมื่อไหร่เหมือนกัน
อืม เฮ้ยอร่อยมากจริงๆฉ่ำกรึบมาก ว่าดี
ทำไมคะ คุณกินจะหมดจานแล้วค่ะคุณ
เมนูนี้ เมนูนี้ย่ามใจมากต้องเบิ้ลพูดเลย เฮ้ยร้านนี้คุณหาเก่งมากมา ลุยฮะ
วันนี้เป็นแผนก
อืม
จัดซื้อนะคะ จัดหานะคะ
อร่อยมากอืม
และอันนี้ขอบอกชื่อก่อน
เสือร้องห่ม
เสือร้องห่ม อันนี้ไม่ได้พูดผิดนะคะ
ใช่ฮะมันมัน
เมนูก็ชื่อเสือร้องห่มแต่คุณจิ้มมาให้ดูเสือร้องห่ม
ไม่ใช่เสือร้องไห้นะฮะ เสือร้องห่มนะฮะนี่ แล้วเวลากินจิ้มจิ้มแบบนี้ไปเลย
จะเป็นคนละส่วนกับเสือร้องไห้นะ
ใช่ครับอ่าอันนี้มันจะมันเป็นส่วนเซอร์ลอยมันน้อยกว่าและเหนียวน้อยกว่าลุยครับ
อ่า อันนี้เป็นส่วนอะไรนะ อืม
อืม ดีมาก แตงกวาจัง
และอาหารเราก็มาเพิ่มแล้วนะคะ อันนี้คือดูดีมาก
อืม ไก่ย่างสตำ อื
อ่ะขอให้ดูเนื้อสักนิดนึงก่อนค่ะแน่
ม
ฉำๆนะ
อื่ม
ฉ่ำๆ
ไก่ย่าง ร้อนๆเลยอ่ะเฮ้ยดี นี่ เวลากินน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
คุณใช้มือ คุณสกัดกินเลยเหรอคะ
ใช้มือเลยจะกัดเลยฮะ น้ำจิ้มราดแบบนี้แจ่วเขาอร่อยมากนะเห็นสีจืดๆเนี่ยรสชาตินี่เจ็บมากจืดแต่เจ็บนะฮะอันนี้ ลุยฮะ โอ้โห โคตรฉ่ำอ่ะ
ฉ่ำนุ่ม นุ่มเลยใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
แล้วดูความแบบนี้ หอมเจียวนี้นะจ๊ะ ว่าจริง
ดูดิเหมือนไก่เหลืองเลยอ่ะ อืม มาฮะ
โอ้โห เมื่อกี้เสียงกลืนของคุณเหรอคะ
ลุยฮะ โอ้โหหนังกรอบมาก perfect มาก
และจานนี้เรียกว่า
ลาบเนื้อเสือโหยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นชื่อเขาตั้งมา และอาหารร้านนี้ชื่อเก๋มากนี่เป็นลาบเนื้อแบบเนื้อสับนะปอมเป็นลาบเป็นเนื้อสับๆนะดูดิ
อืม
ดูความข้าวคั่วที่แทรกอยู่ โอ้โห
บ้าบอ
ดูความติ่งเนื้อลุยฮะ อืม
เข้าเครื่อง เข้าเนื้อ
อร่อยเลยข้าวเนื้อ
เออ รู้สึกว่าร้านนี้ทำอะไรมัน
โอ้โห
มันเข้าเนื้อมัน
ร้านนี้ทุกเมนูพอเข้าปากไปแล้วน้ำลายไหลหมดเลยมันเปรี้ยว
ตั้งใจทำเนาะเออ
อือหือเด็ด อืม มา ลุยครับ
แล้วก็จะบอกว่าพนักงานน่ารักด้วยนะคะ แนะนำดี
รสชาติจัดมาก
อ่า
อือหือ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาขนมจีนมาลงนะคะ
นี่ฮะชอบตรงกะปิปลาร้านี่แหละครับ
กะปิปลาร้านะคะ
ฮะ กลับมาก่อนมา
คุณเอาน้ำกะปิปลาร้าฉันไปหมดเลยนะคะ
ลุยครับ โห เด็ดนี่
อะไรนะ อีกเมนูหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไป
สามชั้นสามชั้น
อ๋อ นี่ของวดีเอง
อืมชื่อว่าอะไรอ่ะ
และอันนี้นะคะวดีสั่งเองนะคะ หมูชั้นทะเลดำอ่า
อือหือ อ่าหมูชั้นทะเลดำบีบมะนาวหน่อย
คุณให้ดูเอ่อเนื้อของหมูชั้นสักนิดนึง
ตัดรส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  โอ้โหข้าวทอดกรอบๆมาเลยเนี่ย
นี
นี่่เป็นสามชั้นซีอิ๊วดำเหมือนกับเป็นแบบทรงเครื่องนั่นแหละเนาะ
เออ ใช่ ไม่เคยเห็นเมนูนี้ที่ไหนนะคะ
อ่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ชิมสิคะ
มามาชิมก่อนเลยเป็นยังไงนะฮะมาสามชั้นทะเลเอ้ยหมูชั้นทะเลดำลุยฮะ อืม
ได้ยินเสียงความกรอบ
ลงตัวมากมันหวานซีอิ๊วดำไง สเต็กสตำนะควรจะต้องมาตำจริงสุดยอดมากครับเฉียบเด็ดอาหารดีบริการน่ารัก